วัฏจักรคาร์บอนหรือ carbon cycle นะคะ เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ผู้ผลิตหรือว่าผู้ย่อยสลาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆ ดังนี้ค่ะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วก็กระบวนการหายใจของพืชและสัตว์สามก็คือกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์นะคะ และสี่กระบวนการเผาไหม้เชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งกระบวนการต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็จะปล่อยคาร์บอนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ กลายเป็น วัฏจักรดังนี้ค่ะ
วัฏจักรคาร์บอนในสิ่งมีชีวิตนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองแหล่งนะครับ แหล่งแรกคือแหล่งปฐมภูมินะครับ ซึ่งคือสิ่งมีชีวิตนะครับที่ใช้แล้วก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในลำดับแรกนะครับ ได้แก่พืชทุกชนิดบนโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชบกหรือพืชน้ำนะครับ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง และตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ให้อยู่ในรูปของสารอินทรีย์ครับ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ เราจะใช้วัตถุดิบก็คือคาร์บอนไดออกไซด์น้ำนะครับ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำตาลกลูโคส ออกซิเจน แล้วก็น้ำนะครับ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกระบวนการหลักใหญ่ๆครับ คือหนึ่งกระบวนการแสงหรือ Light Reaction นะครับ เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้อยู่ในรูปของพลังงานเคมี คือ เอ ที พี แล้วก็ เอ็น เอ ดี พี เอช นะครับ สอง คือกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือวัฏจักรเคลวินนะครับ เป็นการที่เปลี่ยนคาร์บอนที่อยู่ในรูปของสารอินทรีย์ให้กลายเป็นสารอินทรีย์นะครับ รูปของสารอินทรีย์ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ในรูปของสารอินทรีย์ก็คือ น้ำตาลกลูโคสนะครับ ซึ่งเมื่อพืชและสัตว์ตายไปนะครับ ก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นแหล่งคาร์บอนในดินนะครับ สองคือแหล่งกักเก็บทุติยภูมินะครับ ซึ่งเป็นได้แก่พวกสัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ทุกชนิด หรือแม้กระทั่งมนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากแหล่งกักเก็บ ปฐมภูมินะครับ ผ่านการบริโภคในรูปแบบของแหล่งอาหารนะครับ ซึ่งจะถ่ายทอดไปตามห่วงโซ่อาหารนะครับ ส่วนการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะปลดปล่อยโดยกระบวนการหายใจเป็นหลักครับ
การหายใจของสิ่งมีชีวิตจะอยู่ในรูปการหายใจระดับเซลล์ ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะใช้ออกซิเจนในการสลายน้ำตาลกลูโคส และจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และพลังงาน และจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เมื่อพืชและสัตว์ตายลงไปค่ะ รวมถึงของเสียที่ได้จากสิ่งมีชีวิตนะคะ จะอยู่ในรูปของสารอินทรีย์ค่ะ และสารอินทรีย์เหล่านั้นก็จะถูกย่อยสลายโดยกระบวนการที่ใช้ออกซิเจน และไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ โดยกระบวนการที่ใช้ออกซิเจน สารอินทรีย์ที่ถูกจะถูกย่อยสลายนะคะ จะได้คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำปล่อยกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศต่อไปค่ะ
ค่ะ ส่วนการย่อยสลายที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ สารอินทรีย์ที่ถูกทับถมกันในชั้นหินและชั้นดินโดยสภาวะที่ไร้ออกซิเจนนะคะ โดยสารอินทรีย์จะถูกย่อยสลายจะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ มีเทน แล้วก็น้ำนะคะ สารโดยสารอินทรีย์เหล่านี้นะคะ เมื่อถูกทับถมกันเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะคะ จะเกิดเป็นฟอสซิล แล้วก็เชื้อเพลิงฟอสซิลต่อไปค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระบวนการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากโรงงานอุตสาหกรรม ในการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ เราจะใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล ซึ่งมีคาร์บอนเป็นสารประกอบหลัก เมื่อมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ จะเกิดการรวมตัวกันของคาร์บอนในเชื้อเพลิง และออกซิเจน จะทำให้เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และหมุนเวียนเป็นวัฏจักรในลำดับต่อไปค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ